ใครที่อยากรู้วิธีการเล่น Nakroth ให้มีประสิทธิภาพนะครับผมอย่าลืมดูคลิปนี้เลยนะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางการเล่น Nakroth นะครับผมในรูปแบบเกมตามนะ เราจะทำยังไงให้ตัวเองรวย หรือว่าจังหวะที่เราควรเข้าของ Nakroth เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับ กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T GameR นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเดินเกมของ Nakroth ของผมกันบ้างนะครับ Nakroth ของผมเนี่ยจะมีการเดินเกมยังไงจังหวะการเข้าการออกยังไงหรือว่า
โยกคือยังไงครับกดแล้วยอมแพ้ยังครับข้ามมือหรือยังยังครับ โยกยังครับเข้าไปละ
วิธีการเดินเกมของนาคอสหรือว่าวิธีการเล่นนะครับผมในส่วนต่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในคลิปนี้กันว่าเล่นยังไงให้มันเกิดหรือว่าให้มันมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับมาเริ่มเกมมาเนี่ยเราก็จะเป็นการอัพ
ผ่านประมาณโยกไปแล้วสามสิบคนประมาณนั้นเลยครับ ที่มาอยู่แก๊งเดิมๆอ่ะ
skill นะครับผมการอัพ skill ของ Nakroth เนี่ยเราจะอัพ skill สองก่อนนะครับผมแล้วก็เน้น skill หนึ่งเป็นหลักเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการเอา buff นะครับ การเอา buff เนี่ยเราสามารถเอา buff แดงก่อนก็ได้หรือว่า buff ฟ้าก่อนก็ได้เนาะ อยู่ที่ว่าเราจะไปจบเลนไหนนะครับผม อย่างเกมนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยจะเป็นลิงกับยีน่านะครับผม ถ้าเราวัดที่ตัวฮีโร่เนี่ยลิงมันจะแพ้ยีน่านะครับ เราก็เลยเลือกที่จะไปจบเลนล่าง เพื่อที่จะช่วยให้ลิงเนี่ยเคลียร์ creep เลนล่างก่อนนะ แล้วก็มาเอามังกรนะครับ นี่ก็คือแนวคิดการเลือก buff ของผมเนาะ ส่วนเรื่องการฟาร์มเนี่ยเราพยายามใช้ skill สองตอนวินาทีประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มเร็วขึ้นนิดนึงนะ ระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวเรามาอธิบายจังหวะการเข้าของ Nakroth ก่อนนะสำหรับจังหวะการเข้าของ Nakroth เนี่ยจะเป็นจังหวะที่เข้าไปในจังหวะที่สองนะครับผมหรือว่าเข้าไปในจังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามเหลือเลือดน้อยนะ แล้วเราเนี่ยไปปิด kill นะครับผม ยกเว้นจะเป็นตัวพวก carry mage อย่างนี้เราก็สามารถเข้าก่อนได้นะ แต่เราต้องมั่นใจว่าถ้าเราเข้าก่อนเนี่ยเราจะสามารถออกได้แล้วก็มีโอกาสฆ่าได้นะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปสุดเข้าไปสอง หนึ่ง ulti อย่างเงี้ย Nakroth จะมีโอกาสตายสูงมากนะครับ ถ้าจะเล่น Nakroth เนี่ยก็ต้องดูจังหวะดีๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผม เราก็ฟาร์มไปก่อนเนาะ พอเราฟาร์มเสร็จเนี่ยเราก็จะไป gank ลิงนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ดู minimap ก่อนนะ อ่า ตอนนี้จะเห็นว่าลิงเนี่ยกับยีน่าเล่นกันนะ แต่เราเนี่ยยังไม่เลเวลสี่นะครับ เราก็เลยจะตีให้ตัวเองเนี่ยเลเวลสี่ก่อนเนาะ อ่า พอเราเลเวลสี่แล้วจะเห็นว่ายีน่าเนี่ยเริ่มถอยนะครับ เหมือนเริ่มรู้เนาะ เราก็จะไม่รอแล้วนะ เราก็จะกดดันไปเลยนะครับ อ่า ระหว่างนี้เราก็ เคลียร์ creep ล่างเสร็จนะ แล้วก็ไปแท็กกลางต่อนะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราเอา creep ล่างคนเดียวเนี่ยลิงจะไม่สี่นะครับ เราก็เลยเลือกที่จะไปแท็กกลางนะ เพราะว่าลิเลียเนี่ยสี่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเอาแท็กนะ ส่วนจังหวะการตอดเนี่ยเราจะใช้ skill สองตอดนะครับผม แล้วก็ skill หนึ่งออกมาเนาะ อ่า เราจะเล่นอย่างนี้ตลอดนะครับผม เราจะไม่เข้าสุดนะ เพราะว่า Nakroth เนี่ยถ้าเข้าสุดเนี่ยตัวมันอ่อนนะครับ อ่า ระหว่างนี้เราก็เอา creep เล็ก creep น้อยไปก่อนนะครับ อ่า พอเราเคลียร์ creep อะไรเสร็จนะ เราก็มาโฟกัสมังกรนะครับ ถ้าเราเล่น Nakroth เนี่ยเราก็พยายามโฟกัส object มังกรนะเพราะว่าถ้าเราได้มังกรเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มเร็วนะครับ และ Nakroth เนี่ยตัวมันเร็วอยู่แล้วนะถ้าได้มังกรเนี่ยยิ่งฟาร์มเร็วนะครับรวยเร็วเนาะโหดเร็วนะครับตอนนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนจะมี fight เนาะพอเราเห็นแล้วเราก็มาช่วยนะครับ อ่าตอนนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยไม่ได้เกิด fight เนาะเราก็กลับไปโฟกัสมังกรต่อนะครับจะเห็นว่าผมเนี่ยให้ความสำคัญกับ object นะใครที่ดู stream สดหรือว่าดูวิธีการเล่นนะครับคือ object เนี่ยสำคัญมากนะครับช่วงต้นเกมเนาะต้นเกมถ้าเราได้ object เยอะเนี่ยเราก็จะรวยกว่าฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็เลเวลอะไรต่างๆนะครับก็จะเยอะกว่าเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับตอนนี้พอเราได้มังกรเนี่ยเราก็มาฟาร์มเหมือนเดิมนะเราจะไม่ไปฝืนแบบหา fight นะครับคือถ้า Nakroth เล่นฝืนหา fight เนี่ยตัวมันจะไม่ค่อยเก่งเนาะเพราะว่าต้นเกมเนี่ยตัวมันไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ Nakroth เนี่ยตัวมันต้องรวยเนาะวิธีการจะให้รวยก็คือฟาร์มนะครับพยายามแบบแท็ก creep เยอะหน่อยนะเวลาเล่น Nakroth นะครับฟาร์มแยก split นะครับอ่าตอนนี้ผมก็ฟาร์ม buff แดงเสร็จนะแล้วก็มา gank ตาม timing เรานะครับ timing เราก็คือเอา buff แดงเสร็จแล้วก็ออกไป gank นะครับอ่าตอนนี้ก็ เคลียร์ creep ไปนะครับจะเห็นว่าลิงเนี่ยติ๊กไว้ช่วยด้วยเนาะเราเห็นแล้วนะแล้วก็ รอซ้อนนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราจะไปกลางนะอ่าแล้วจังหวะนี้ยีน่ามานะครับเราก็เล่นไปนะ จังหวะนี้เราก็ได้ยีน่ามาหนึ่งคิวนะครับแต่ลิงเนี่ยกระโดดเข้าไปนะเหมือนจะหิวนะครับเลยทำให้ลิงตายเนาะจริงๆเนี่ยลิงเนี่ยสามารถกระโดดออกได้เนาะเพราะว่าเราเนี่ยปิดคิวได้อยู่แล้วนะครับผมมีเพจขาย
มันจะอยู่ทำไมล่ะเพื่อน
ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทมี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าระหว่างนี้เนี่ยเราไม่มีเลือดก็กลับบ้านไปรีก่อนเนาะ
หนีก็จบ
พอเรารีเสร็จก็เหมือนเดิมครับมาเข้าสู่กระบวนการฟาร์มต่อเนาะเมื่อกี้เราจะมาแท็กกลางนะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยเคลียร์ creep กลางเนาะตอนนี้ buff ฟ้าเราจะเกิดแล้วนะครับแล้วก็มาเอา buff ฟ้าเราก่อนนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มเหมือนเดิมครับ เราก็จะเล่น timing แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ได้มี fight ข้างๆเรานะครับเราก็จะไม่ได้ไปฝืน gank นะครับ ตอนนี้มี creep wave ไหนเราก็แท็กไปให้หมดเนาะตอนนี้มี creep wave กลางนะครับ ผมก็จะรอนะเผื่อ mage เนี่ยมาเคลียร์ creep แหลมๆนะครับเราก็จะรอเนาะแต่พอเห็นว่า mage เนี่ยไม่มานะเราก็เคลียร์ creep ไปเลยนะครับพอเราเคลียร์ creep เสร็จเราจะไปเอาป้อมนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยยีน่าเข้ามานะ พอเราโดน combo ไปชุดหนึ่งเราไม่มีเลือดแล้วนะครับผมแล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการฟาร์มต่อเนาะตอนนี้จะเห็นว่าเลนบนเนี่ย เราเสียป้อมไปแล้วนะครับแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้จบบนนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยเราเคลียร์ buff แดงเสร็จนะครับผมแล้วก็ creep กลางเนี่ยกำลังจะเข้านะผมก็จะมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ อ่าระหว่างนี้ได้กลางมานะครับเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดินมาแหลมเนาะแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับ อ่าจังหวะนี้เราก็ได้มา kill หนึ่งเนาะพอเราได้หนึ่ง kill เนี่ยเราจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะถอยเนาะผมก็พยายามจะป้อมนะครับแต่มาลอดเนี่ยเดินมาเนาะเมื่อกี้ก็เกือบโดน flicker ปาดนะอ่าระหว่างนี้ไม่มีเลือดก็เหมือนเดิมครับเราก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะ
เออฟิกปากเถอะ
ตรงไหนมี creep ตรงไหนมีตังเนี่ยเราก็วิ่งไปหาตรงนั้นนะครับตอนนี้ก็จะเป็น เกมตามเนาะ ตอนนี้ก็ตามไม่เยอะนะครับเราก็จะแยกทำ wave ไปก่อนนะครับ ถ้าเราไปรวมกับเพื่อนเนี่ยเราจะรวยช้าเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เกมเนี่ยไม่ไปไหนนะครับเราก็เลยต้องแยกแล้วก็พยายามมาเอาป้อมนะครับ อ่าตอนนี้ก็ตีป้อมไปนะ อ่าพอเราเห็นว่าฟินิกมานะครับผมก็ออกก่อนเนาะเราสู้ฟินิกไม่ได้นะครับ อ่าระหว่างนี้เพื่อนตีมังกรนะก็เหมือนเดิมครับไปเอามังกร ตอนนี้เลนล่างก็เหมือนจะโดนอีกแล้วนะ ระหว่างนี้ buff อะไรเกิดแล้วก็มา buff ก่อนนะครับ จะสังเกตว่าผมเนี่ยจะพยายามฟาร์มซะส่วนมากนะครับเราจะไม่พยายามแบบไป gank มั่วซั่วเนาะ timing เราจบบนแล้วก็มาจบบนนะครับแล้วก็มาเอา creep อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่าระหว่างนี้เราก็เคลียร์ creep บนเนาะฟีนิกมาเนาะจังหวะนี้เราโดน stack อยู่นะครับเราก็ต้องรอให้ stack เนี่ยหายก่อนนะครับ อ่าพอ stack หายแล้วเราก็หาจังหวะเล่นนะ อ่าจังหวะนี้เราก็ได้ kill ฟีนิกไปนะจะเห็นว่า stack เนี่ยยังไม่ได้หายเลยนะครับผมผมเนี่ยก็เกือบตายเนาะเมื่อกี้ถ้า stack ฟีนิกครบเนี่ยเราตายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะ อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นเกมนะครับผมว่าตัวมันเนี่ย trade ค่อนข้างยากนะครับแบบวัดตรงๆนะครับมันต้องใช้แบบ skill สองเข้าไปปาดแล้วก็ skill หนึ่งงัดออกอะไรอย่างนี้นะครับอ่าตอนนี้ผมได้ป้อมกลางไปแล้วเนาะเราก็จะมาเล่นล่างต่อนะครับเมื่อกี้เห็นฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยนะครับจังหวะนี้พอเห็นก็พยายามลองเล่นดูนะแต่ก็โดนสวนมาเกือบตายนะครับ ระหว่างนี้เราไม่มีเลือดก็ฟาร์มต่อนะครับเราจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม Nakroth เนาะระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวเรามาอธิบาย item ของ Nakroth ก่อนนะ สำหรับ item ของ Nakroth เนี่ยเราจะออกเป็นดาบฟาร์มชิ้นเต็มเลยนะชิ้นแรกนะครับเพราะว่าเราอยากได้ damage ด้วยนะครับผมแล้วก็ลด cooldown เนาะ Nakroth meta นี้นะครับเขาจะไม่ออกรองเท้ากันเนาะเพราะว่า Nakroth เนี่ยตัวมันพลิ้วอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ทั้งความเร็วในการเคลื่อนที่นะมันก็เร็วนะครับรองเท้าเลยไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะหลายคนก็จะเล่น Nakroth แบบ full damage ไปเลยนะครับอ่าระหว่างนี้เราก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะหา creep เล็ก creep น้อยนะครับ buff อะไรเกิดแล้วก็เอา buff ก่อนเนาะอ่าตอนนี้เราก็ได้ buff แล้วนะครับผมพอเราได้ buff จะเห็นว่าตรง minimap จะเป็นยีน่านะครับ อ่าพอเราเห็นว่ายีน่าเคลียร์ creep เสร็จเนาะเราก็เดาการเดินนะครับก็จะเป็นทางนี้นะ อ่าจังหวะนี้จะเห็นว่ายีน่าเนี่ยกดแข่งนะครับแต่แพนด้ามาเนาะเราก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับถ้าแพนด้าไม่มาเนี่ยเมื่อกี้ผมอาจจะเล่นต่อนะครับพอเราออกมาเสร็จแล้วนะจะเห็นว่าเลนซ้ายเนี่ยไม่มีใครไปรับนะครับผมก็เลยเบี่ยงตัวออกมาแล้วก็ไปทำเลนซ้ายก่อนเนาะ เราพยายามอย่าให้ creep ตกนะครับพอเราเคลียร์ซ้ายเสร็จเนี่ยจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยลิงเคลียร์อยู่เนาะเราก็เห็นว่าแพนด้าเนี่ยเหมือนจะไล่ฆ่าลิงนะครับเราก็ลองมาเล่นนะครับ อ่าดูเหมือนว่าแพนด้าเนี่ยจะ skill หมดแล้วนะเราก็ตัดสินใจเข้าเลยนะครับอ่าเราก็ได้แพนด้ามาเนาะพอเราได้ kill แพนด้าเสร็จนะเราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้มันรูปแบบเกมตามนะครับเราทำอะไรเยอะไม่ได้นะ เราก็จะแยก
บินดูผมไป
ทำเลนอย่างเดียวนะครับผมเลนไหนว่างๆเนี่ยเราก็จะทำนะ อ่าตอนนี้จะเห็นว่ายีน่าเนี่ยโผล่บนเนาะผมก็เลยตัดสินใจเอา dark ไปเลยนะครับ อ่าระหว่างนี้ก็ตี dark ปกตินะแต่เราก็ดูบนตลอดนะครับระหว่างที่เราตี dark เนี่ยจะเห็นว่าใน minimap นะครับลิกเตอร์พยายามจะเล่นเนาะผมก็รอจังหวะ เข้าไปเล่นนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยเหมือนผมเนี่ยจะเข้าพรวดนะครับ อ่าพอเราไม่มีเลือดแล้วเราก็ออกมาก่อนเนาะ อ่าตอนนี้ก็พยายามหนีนะครับ แล้วก็โดน
โอ้โห
ฟินิกซ์ฆ่าไปนะ จังหวะเมื่อกี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ไม่ควรเข้าเนาะคือถ้าเข้าเนี่ยเราต้องเข้าไป skill สองตีแล้วก็ skill หนึ่งออกมานะครับแต่เมื่อกี้เราเข้าไปแบบสอง หนึ่งแล้วก็ ulti นะครับผมจังหวะที่เรา ulti เนี่ยเราก็โดนจ่าย damage ฟรีเนาะมันก็เลยทำให้เราตายไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า Nakroth เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่จะเข้าไป fight ตรงๆนะครับเราต้องพยายามสองตีหนึ่งออกอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมถ้าเราเข้าพวดหรือว่าเข้าไป
ลิงผมอ่อนไปหน่อยตอนนี้
fight ตรงๆแบบผมเนี่ยก็จะตายแบบผมนะครับ
โอ้เชี่ยทุกทุกตัวแม่งตายเยอะกว่าคิวอีก
อ่าระหว่างที่เราตายเนี่ยก็มาอธิบายของกันบ้างนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นดาบฟาร์มเนาะเราอธิบายไปแล้วนะครับผมแล้วชิ้นสองเนี่ยผมจะออกเป็นโอมิอาร์มนะสาเหตุที่ Nakroth patch นี้เขาเลือกออกโอมิอาร์มกันก่อนนะครับผมเพราะว่าเอามาฟาร์มนั่นเองนะ คือ Nakroth โอมิอาร์มเนี่ยมันจะฟาร์มเร็วนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ damage นะก็ Broken มาก่อนนะ แต่ส่วนมากเขาจะไม่นิยมนะครับเพราะว่า Nakroth ของผมเนี่ยจะไม่ออกรองเท้าเนาะ
ไม่มีติว่ะเสียดาย
พอเราไม่ออกรองเท้าเราก็ต้องการความพิวนะครับโอมิอาร์มมันก็จะช่วยเรื่องลด cooldown เนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยพิวขึ้นนะครับทดแทนรองเท้าเนาะ
อ้าวคิดไม่มา
เราก็เลยออกเป็นโอมิอาร์มก่อนนะครับพอได้โอมิอาร์มเราก็ออก Broken เนาะ พอเราได้ Broken เนี่ยเราก็จะเป็นคลีนะครับพอได้คลีเราก็จะออกเป็นดาบแดงนะครับดาบแดงเสร็จอาจจะดาบใหม่ก็ได้หรือว่าอาจจะก่อเกิดก็ได้นะครับสำหรับ item เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่าแล้วตอนนี้ลิกเตอร์ไปตายนะเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นว่าเราเข้าไปก็ไม่น่าช่วยอะไรได้นะครับถ้าเราเข้าไปเนี่ยอาจจะตายเพิ่มนะเราก็เลยปล่อยเพื่อนนะครับ อ่าระหว่างนี้จะเห็นว่าสกอร์เราเนี่ยตามเยอะนะครับ ก็การเล่นของ Nakroth ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็แยกเคลียร์
กูจะแบกพวกมันยังไงวะทุกคน
creep lane ไปนะครับ
คือแม่งแต่ละองค์แม่งแบบใช้ไม่ได้
สำหรับเกมนี้เนี่ยเราสู้ค่อนข้างยากเนาะเราสู้ฟินิกก็ไม่ได้นะครับสู้ยีน่าก็ไม่ได้เนาะเราก็เลยไม่รู้จะไปทำ wave lane ไหนนะครับ เราก็จะพยายามรอให้ wave เนี่ยมาหาเราเนาะ อ่าจังหวะนี้เนี่ยมาหลอดเล่นนะครับแล้วก็ออกมาก่อนเนาะแล้วก็ดูจังหวะนะครับพอเราเห็นจังหวะเราก็จะพยายามเล่นนะแต่จังหวะนี้ผมกด skill พลาดนะครับ พอเราเห็นว่าเราไม่ได้อะไรละเราก็ออกมาก่อนเนาะ อ่าจังหวะนี้ก็โดนฟินิกตีก็เกือบตายนะครับ
ตายปะเนี่ย
ระหว่างที่เราเติมเลือดเนี่ยเราดูก่อนนะ wave ไหนตกนะครับ พอเราเห็นว่า wave ไหนตกเราก็ไปเล่น wave นั้นเนาะจังหวะนี้แพนด้ามาเนาะเรามีสองแล้วก็ต่อต่อไปหน่อยนะครับ เราจะไม่เล่นสุดเนาะก็ตอดออกตอดออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เกมผมเล่นอ่อนมากเลยอ่ะย่า
ตอนนี้จะเห็นว่าเลนบนเนี่ยเหมือนจะมี fight เนาะแต่จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ย creep เข้านะครับเราจะไม่สนใจ fight นะตอนนี้นะเราจะโฟกัสตรง creep ก่อนนะครับเพราะว่าถ้า fight เนี่ยเรามีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะตอนนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็เจ็บนะครับเราก็ต้องขยันรีเลือดนะแล้ว item ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็นดาบใหม่นะสาเหตุที่เราออกดาบใหม่นะครับเพราะว่าเราเอาไว้สู้กับแพนด้านะเวลาหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเอามาสู้กับฟินิกซ์แล้วก็ยีน่านะจังหวะที่เราโดน
ชิ้นนี้ก็แรงจัดเลย
burst นะครับถ้าเรากดถูกจังหวะเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยมีเยอะนะครับ อ่าระหว่างนี้ก็เหมือนเดิมครับ creep wave ไหนตกก็หา creep ก่อนนะ ตอนนี้เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไปคนหนึ่งนะครับเราสามารถเล่นห้าวได้นะ ผมก็เลยเคลียร์สูงได้นะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า buff ฟ้าผมเกิดนะผมจะไม่เข้าไปเอานะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นยีน่าแล้วก็แพนด้าเนาะถ้าเราเสี่ยงเข้าไปแล้วก็โดน combo นะครับเราอาจจะตายได้ในชุดเดียวนะ เราก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะเอา buff ในจังหวะที่เราชัวร์นะครับเราต้องรอดาบใหม่ก่อนเนาะตอนนี้เราไม่มีของกันเลยนะครับเราโดน combo เดียวเนี่ยเราตายแน่นอนนะ ถ้าเราได้ดาบใหม่เนี่ยเราก็จะกล้าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็พยายามติ๊กตรงพุ่มนะไม่ให้เพื่อนเข้าไปในพุ่มนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยดักโหดๆทั้งนั้นเลยนะตัวเราก็มีแต่ตัวบางๆนะครับผมมีแค่ลิกเตอร์นะครับที่จะสามารถรับ combo ฝั่งตรงข้ามได้เนาะ ตอนนี้ก็รอให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดัน creep มาอย่างเดียวนะครับเราก็จะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ มันเป็นรูปแบบเกมตามนะครับจะแบบโชว์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้อ่าแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าใน minimap นะครับยีน่าโผล่เนาะ พอเราเห็นว่ายีน่าโผล่แล้วนะครับผมเหมือนเพื่อนเราเนี่ยก็จะเห็นละแล้วก็เข้ามา หาจังหวะเล่นนะครับ อ่าจังหวะนี้เราก็ได้ kill ยีน่าไปนะแต่จะเห็นว่าลิงเนี่ยไปโดนแพนด้านะครับดักเนาะในพุ่มเนาะก็เลยทำให้จังหวะนี้เราก็ตายไปหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็ตายไปหนึ่งนะครับ แต่ถือว่าเราคุ้มกว่าเนาะอ่าจังหวะนี้เราก็ขอพิมพ์หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยทีมเราเล่นไม่ได้เลยนะครับผม offlane เราเนี่ยโดนไปศูนย์หกเนาะแล้วก็ทีมเราเนี่ยตายเยอะกว่า score kill ทุกตัวเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะพยายามเล่นป้อมซ้ายเนาะแล้วก็มาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็หาจังหวะเข้าเนาะแต่เราโดน ulti อีลินนะครับก็เกือบตายนะเราก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับระหว่างที่เรารีเลือดเนี่ยใน minimap จะเห็นว่าอีลินเนี่ยเดินไปตรง
โดนอะไรครับที่สปอร์ตครับ
buff แดงนะครับผมพอเราเห็นว่าอีลินเนี่ยเดินไปตรง buff แดงเนาะเราก็จะเข้าไปเล่นกับอีลินนะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยอีลินอาจจะ warp ตรงพุ่ม buff แดงเนาะผมก็เดาๆไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็เช็คไปนะครับแต่เห็นอีลินพอดีเนาะเราก็เข้าไป ปาดอีลินตายนะครับสำหรับ fight นี้ก็คุ้มเนาะฝั่งตรงข้ามตายสองตัวนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถยื้อ late ได้อีกนะ อ่าระหว่างนี้ก็มาหา creep เหมือนเดิมครับแล้วก็ลิงเนี่ยเล่นเนาะอ่าก็ได้ kill ไปนะครับ ระหว่างนี้ก็เป็นช่วงของเราแล้วเนาะฝั่งตรงข้ามตายสามนะครับแล้วก็เข้ามาฟาร์มเนาะ อ่าจังหวะนี้ก็ได้ buff ฟ้าแล้วก็พยายามจะเล่นต่อนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี flick เนาะก็ออกไปได้นะครับเมื่อกี้ถ้าไม่มี flick เนี่ยอาจจะตายเนาะตอนนี้ถ้าเราดูใน minimap จะเห็นว่ายีน่าเนี่ยดันซ้ายอยู่เนาะ พอเราเห็นว่า creep กลางเนี่ยดันไม่ได้แล้วนะแล้วก็มาเอา wave ซ้ายต่อนะครับ ตอนนี้ก็พยายามหายีน่าอยู่เนาะ จังหวะนี้ยีน่าเหมือนจะเล่นกับเพื่อนเราเนาะแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับ จังหวะนี้เราก็ได้ kill ยีน่ามานะครับแล้วก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ อพอเราเห็นว่า wave บนเนี่ยไม่มีใครดันไปแล้วเนาะเราก็จะไปดัน wave บนต่อนะครับ นะเขาจะเด่นเรื่องการเคลียร์ wave เนาะเราก็จะไปทำ wave นะครับระหว่างที่เราเคลียร์ wave เนี่ยอย่าลืมดู minimap กันด้วยนะ สำคัญมากนะครับเรื่อง minimap นะครับ มันคือทุกอย่างเนาะการเดินเกมหรือว่าจังหวะการเข้านะครับ ตอนนี้เนี่ย wave บนสูงแล้วเนาะเราก็จะไม่ไปลึกกว่านั้นแล้วนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเหมือนแบบแพนด้าจะดักเนาะแล้วก็พยายามจะมาหาเล่นกับแพนด้าเนาะ อ่าจังหวะนี้ก็ตอดไปนะครับแพนด้าเกือบตายนะระหว่างนี้เนี่ย เลือดทีมเราเยอะกว่านะครับแล้วก็เคลียร์กลางได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ถ้าดูจากเวลาเนี่ย Dark Slayer จะเกิดแล้วเนาะพอเราเห็นว่า Dark Slayer จะเกิดนะครับผมเราก็จะมาหาดักฟินิกนะเมื่อกี้ฟินิกอยู่เลนบนนะครับผมก็จะหาจังหวะดักเนาะระหว่างนี้เนี่ยเราก็รอฟินิกมานะครับอ่าแต่จะเห็นว่าตรงขวาเนี่ยเหมือนเพื่อนจะเล่นกันนะเราก็เลยลังเลนะครับ เหมือนจะแอบมาช่วยเพื่อนด้วยเนาะ อ่าระหว่างนี้ก็เราจะปล่อยเลนบนไปก่อนเนาะคือเลนบนเนี่ยมันชนได้อีก wave หนึ่งนะครับ เราพยายามจะมาเล่นตรง Dark ก่อนนะครับแล้วก็ โซนเอา Dark เนาะ จริงๆผมเนี่ยต้องไปเคลียร์เลนบนนะครับจังหวะนี้เนาะแต่เราเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนเนาะเรากลัวว่าเพื่อนเนี่ยจะ fight มั่วนะครับเราก็เลยมาเล่นกับเพื่อนก่อนเนาะแล้วก็ปล่อย wave บนนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยลิงโผล่บนเนาะฝั่งตรงข้ามเลยถือโอกาสเปิดไฟนะครับ พอเราเห็นเราก็หาจังหวะดีๆแล้วเข้าเนาะ จังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามก็แข่งไปนะครับ อ่าตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะตายเนาะพอเราเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะไฟแพ้นะครับเราก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์กลางก่อนเนาะจังหวะนี้เนี่ยเราเอาชัวร์นะถ้าเราตายเราจะได้ไม่โดนจบป้อมนะครับแต่ลิงเนี่ยไปเล่นต่อเนาะ พอเราเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยไหวเนาะเราก็จะมาเติมนะครับแต่ลิงก็เก็บไปสองเนาะ เมื่อกี้เรากลัวว่าถ้าเราตายนะครับผมเราอาจจะโดนจบป้อมได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจเคลียร์ creep wave กลางนะ อ่าระหว่างนี้ก็เหมือนเดิมครับหาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับมันไม่มีอะไรให้ทำนะ buff อะไรเกิดเราก็ไปเก็บ buff ก่อนนะ อ่าตอนนี้จะเห็นว่าตรงลิงเนี่ยเพื่อนเล่นกันนะครับแต่เห็นว่าลิงรอดเนาะแล้วก็อีลินเนี่ยโผล่บนนะครับเราก็จะไปดักอีลินนะครับระหว่างนี้เราก็ รอให้อีลินเนี่ยอยู่ในระยะนะครับ อ่าจังหวะที่ผมพลาดนะครับผมจะเห็นว่าผมเนี่ยสไลด์ติดหินเนาะพอเราเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้แล้วเราก็ออกมาหาเลือดก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยอีลินเนี่ยเคลียร์ wave บนมาแล้วนะครับผมเราก็ต้องรอทำอีก wave หนึ่งนะเพื่อที่จะไปโซน Dark นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะต้องระวังฝั่งตรงข้าม gank ให้ดีนะครับ อ่าจะเห็นว่าตรง minimap เนี่ยมันมีดวงตาโผล่แล้วเนาะเราก็ตัดสินใจเคลียร์ wave ไปเลยนะ ตอนนี้เราก็เคลียร์บนเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะไปเติมเพื่อนเนาะอ่าระหว่างนี้ก็ดูไปก่อนนะครับอาจะเห็นว่าฟินิกเนี่ยเลือดน้อยเนาะเราเห็นว่าฟินิกเลือดน้อยนะครับแล้วก็หิวเนาะตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ฟินิกมานะครับเราไม่มีเลือดละเราก็พยายามจะออกนะแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ พอเราเกิดมาแล้วเราก็มาเอา buff อะไรก่อนนะระหว่างที่เราตีไปก็ดู minimap นะครับจะเห็นว่าฟินิกเนี่ยไล่ลิกเตอร์อยู่เนาะผมก็จะมาดักฟินิกนะครับ อ่าแล้วก็หามุมดีๆนะ อ่าแต่จะเห็นว่าฟินิกเนี่ยไม่ได้โผล่เนาะแล้วก็ wave บนเนี่ย creep เริ่มดันมาแล้วนะครับพอเราเห็นว่า wave บนเนี่ย creep ดันมาเนาะเราก็ไปเคลียร์ wave นะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยแพนด้าเล่นเราเนาะ แล้วก็เล่นไปนะครับตอนนี้เนี่ยแพนด้ามีตายเกิดเนาะเราก็เห็นว่าลิงมานะครับเราก็ออกมาก่อนเนาะ พอ skill อะไรเสร็จแล้วก็เข้ามาปาดนะครับแล้วก็ได้แพนด้าไปนะ เมื่อกี้เรากดดาบใหม่ด้วยนะครับเลือดเราเลยลดไม่เยอะเนาะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของดาบใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าทีมเราเนี่ยเยอะกว่าคนหนึ่งเนาะ เรียกกำลังจะเกิดนะครับเราก็จะพยายามมาโซน Dark นะครับ อ่าระหว่างนี้เราก็พยายามจะโซน dark นะ ผมก็จะเช็คพุ่มก่อนนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยยีน่าเขาอยู่ตรงนี้นะ เราก็โดนไปนะครับ แล้วก็ไม่มีเลือดแล้วนะ อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราก็มาเอาเลือดจาก creep นะครับ แต่จะเห็นว่ายีน่าเนี่ยเขาเบี่ยงตัวมาเนาะ เราก็เลยต้องออกก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปหาเลือดนะ อ่าลิงจังหวะนี้ลิงได้มาตัวหนึ่งนะครับ เราเห็นว่าลิงเนี่ยเล่นอยู่เนาะมีเกิดนะครับ เราก็จะพยายามช่วยนะ เราก็เลยสับเป็นเกิดนะครับ แล้วก็พยายามจะไปเอาฟินิกซ์เนาะ อ่าจังหวะนี้เราก็เสียเกิดไปนะครับ แล้วก็สับเคียวอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามตายสามตัวนะครับ เราจะไปเอา dark เนาะ แต่จังหวะนี้เนี่ย เพื่อนเราโดนยีน่าดักนะครับ เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเอา dark ได้นะ ก็เหมือนเดิมครับ ต้องไปทำ wave บนเหมือนเดิมนะ พร้อมกับไปหาเลือดด้วยนะ เมื่อกี้ถ้าเพื่อนเราเนี่ยไม่ตายนะครับ เราก็จะไปเอา dark ได้นะครับ แต่เพื่อนเราเนี่ยไปตายเนาะ เราก็จะมาทำ wave แล้วก็พยายามไปโซน dark เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนเราแบบพยายามเหมือนจะอยากเล่นเนาะ เราก็ดูแล้วว่ามันยากนะครับ เราก็เลยเอาชัวร์นะครับ ทำ wave แล้วก็ฟาร์มหาเกิดหาอะไรต่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พยายามจะโซนเอา dark เนาะ แต่ก็ต้องรอเพื่อนเกิดอยู่ดีนะครับจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนเราเหมือนจะเปิด dark นะครับ พอเราเห็นแล้วเราก็เปิดตามเพื่อนเลยนะ อ่าจังหวะนี้เราก็น่าจะได้ dark นะ พอเราได้ dark แล้วจะเห็นว่า wave ขวาเนี่ยแพนด้าจะเคลียร์นะครับ ผมก็พยายามจะไปเล่นกับแพนด้าหน่อยนะ ตอนนี้เรามี buff dark ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย ผมหนึ่งหนึ่งกับแพนด้ามันไหวนะครับ เราก็เลยอยากจะมาเล่นกับแพนด้าเนาะเผื่อได้นะครับ จะเห็นว่าแพนด้าก็เกือบตายนะ เราปาดไปเมื่อกี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็พยายามทำ wave แล้วก็ให้ creep เนี่ยเข้าพร้อมกันก่อนนะ ตอนนี้เนี่ย wave บนตกนะครับ เราก็จะไปรับ wave บนต่อนะ อ่าตอนนี้ก็เช็คพุ่มนะครับว่ายีน่าดักเนาะ อ่าตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยไปโซนตรง buff blue แล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ buff แดงแล้วนะ พอเราเห็นว่าเพื่อนเราโซนตรง buff แดงเนาะเราเลยกล้าเล่นห้าวนะครับ แต่ยีน่าเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะ แล้วเพื่อนเราเนี่ยก็โดนดักนะครับ สุดท้ายก็โดนไปอีกหนึ่งศพเนาะ อ่าระหว่างนี้เราก็ไปทำ wave เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เนี่ย fight เราแพ้เนาะ อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราไม่มีเลือดแล้วนะครับผม เราก็มาเคลียร์ wave อะไรต่อนะครับ ดึงความสนใจฝั่งตรงข้ามนะ ตอนนี้มันก็ต้องรอเพื่อนเกิดอย่างเดียวนะครับ มันไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะ เมื่อกี้ถ้าเราไม่โดนดักเนี่ยมีโอกาสขึ้นป้อมจบได้นะ อ่าระหว่างนี้เราก็ wave ไหนตก wave ไหนไม่ดันนับเราก็เข้าไปทำ wave ให้เพื่อนก่อนนะ ดึงความสนใจฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ แต่สำคัญเลยเราต้องไม่ตายนะ ถ้าเราตายเนี่ยมันก็จะสลับกันตายเกิดตายเกิดเนาะ แล้วก็อาจจะไม่ได้รวมไฟสักทีนะครับ อ่าระหว่างนี้ก็เซตของอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังดันเลนกลางมาอยู่เนาะ อ่าเราเห็นแล้วเราพยายามจะดักนะครับ แต่ยีน่าเนี่ยเดินมาพอดีเนาะ พอเราเห็นว่าเราไม่ไหวเนี่ยเราก็ต้องออกมาก่อนนะครับ อ่าจังหวะนี้มาหลอดช็อกเนาะ แล้วก็หลบไปแล้วก็หาจังหวะปาดออกปาดออกเหมือนเดิมนะครับ อ่าพอได้จังหวะเราก็ปาดเนาะ จังหวะนี้เราก็ได้มาหลอดไปนะครับ พอเราเห็นว่าคนเราเนี่ยมีห้าคนนะ เราก็จะหาจังหวะนี้เล่นเลยนะครับ จังหวะที่คนเราเยอะกว่าเนาะเราจะหาจังหวะเล่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรามี buff dark ด้วยเนาะ อ่าตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่บนนะครับเราก็จะพยายามไปดักแพนด้านะแต่เจออีลินก่อนนะครับอ่าแล้วอีลินเนี่ย เหมือนจะส่วนแล้วนะเราคิดว่าเราไม่ไหวนะครับเราก็เลยต้องออกมาก่อนนะ อ่าตอนนี้ก็ต้องดูจังหวะดีๆนะครับผม เราจะไม่รีบเนาะ ตอนนี้เนี่ยเลนกลางเราคิดว่าได้แน่นอนนะครับผมก็เลยตัดสินใจมาเคลียร์ wave บนเนาะ จังหวะที่เราขึ้นป้อมเนี่ยเราควรทำให้ creep เนี่ยเข้าพร้อมกันนะครับ มันจะได้ขึ้นป้อมง่ายอ่าจังหวะนี้เนี่ยแพนด้าตายเนาะแล้วก็มีเกิดครับแล้วก็หาจังหวะเล่นเลย อ่าจังหวะนี้ก็สับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่าพอเราไม่มีอะไรจะสับละแล้วก็สับเป็นเลือดมาก่อนนะเผื่อจะมี fight ต่อนะครับ แต่เพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะ fight ไม่ไหวเนาะ พอเราเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ย fight ไม่ไหวนะครับผมเราก็จะออกมาก่อนเนาะแล้วก็พยายามดัน wave ล่างนะครับเรียกความสนใจเนาะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มากันเนี่ยเราก็อาจจะได้ป้อมล่างเนาะอ่าระหว่างนี้ก็หาเลือดเหมือนเดิมนะครับ เรายังทำอะไรไม่ได้นะเกมนี้ก็ปาไปยี่สิบนาทีแล้วนะ ตอนนี้ก็หาเลือดฟาร์มรอเพื่อนเกิดนะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะตอนนี้ creep wave ไหนไม่ดันเราก็ดันนะครับตอนนี้เนี่ย creep wave กลางเนี่ยไม่ค่อยดันเนาะเราก็มาดันก่อนแล้วก็ไปรอซ้อนลิงนะครับ อ่าตอนนี้ดันจะเห็นว่าลิงเนี่ยออกมาเนาะ buff ฟ้าเราเกิดแล้วก็กลับไปเอา buff เหมือนเดิมครับ ก็ต้องคอยดูจังหวะเนาะจังหวะที่เพื่อนเราเข้าเนี่ยเราก็ต้องคอยซ้อนนะครับตอนนี้ก็ดู minimap บนอยู่เนาะระหว่างนี้ Dark Slayer เกิดแล้วนะครับผมเราก็จะมาหาโซน Dark ก่อนเนาะ อ่าจังหวะนี้เนี่ยเราเห็นยีน่าแล้วนะแต่เราจะเอาตัวอื่นนะครับ ยีน่ามาเนี่ยเราก็โฟกัสแพนด้าเนาะ จังหวะนี้เราก็เกือบตายนะครับเราก็ต้องออกมาก่อนนะ พอเราออกมาแล้วจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะเอา Dark นะครับระหว่างนี้เราก็จะเคลียร์กลางเนาะแต่เพื่อนเราเนี่ยเคลียร์ไปหมดแล้วนะแล้วก็ตรง L ซ้ายเนี่ยมีไฟนะครับแล้วก็มาแจมกับเพื่อนเนาะอ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยผม skill พลาดนะครับเราจะกด skill หนึ่งเนาะแต่มือไปโดน ulti นะครับตอนนี้เนี่ยก็เหมือนจะมี fight ต่อเนาะเราก็สับของอะไรนะครับแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งตัวเนาะตอนนี้เหลือฟินิกเนาะ เราเห็นว่าฟินิกแหลมนะครับเราก็พยายามจะไป trade เนาะเรามีเคียวอยู่นะครับเราเลยกล้าเล่นนะครับ อ่าแล้วจังหวะนี้เราก็โดนแพนด้า
โอ้ยสไลด์ไม่ติด
ฟินิกตีไปนะครับก็ตายนะตอนนี้ก็ต้องภาวนาให้เพื่อนจบป้อมให้ได้นะครับ
สไลด์ไม่ติดตีป้อมเพื่อน
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น
ตีป้อม เออ
Nakroth เนาะ หลักๆเนี่ย Nakroth เนี่ยเราต้องฟาร์มให้ตัวเองรวยก่อนนะครับถึงจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วดูโหดนะส่วนจังหวะการเข้าเนี่ยเราก็จะพยายามเข้าไปตอดก่อนนะครับเราจะไม่เข้าสุดเนาะ Nakroth เนี่ยถ้าเข้าสุดตัวมันจะมีโอกาสตายสูงนะครับพอเราเข้าไปตอดแล้วก็ damage ปิดเราพอนะครับเราถึงจะเข้าสุดเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ